ถึงเพื่อนสนิทของฉัน คุณ Perfect ยังจำได้ไหม เราเจอกันครั้งแรกตอนป สี่ บนกระดาษร้อยปอนด์สีขาวอมครีม เธอเดินเข้ามาหาฉันในร่างของสีชอล์ก และเอ่ยทักทายฉันว่า ระบายฉันให้เนียนๆนะ แล้วฉันจะสวยมากๆเลยแหละ ฉันบรรจงระบายสีลงบนกระดาษให้ไม่เหลือรอยจุดสีขาวบนนั้นแม้แต่น้อย เราค่อยๆเริ่มรู้จักกันมากขึ้น เธอชอบมานั่งข้างๆ กระซิบว่า ฉันควรทำอะไรและควรเป็นใคร เธอชี้ให้ฉันดูเวลาวาดรูปว่า ตรงนี้ยังไม่กลมพอต้องเติมอีกนิด เธอทั้งดุทั้งห่วง คอยเตือนในสิ่งที่ฉันลืม ทำให้ฉันรอบคอบขึ้น แต่บางครั้งก็ทำให้ฉันว้าวุ่น คิดวนอยู่กับคำของเธอ เสียงของเธอวนอยู่ในหัวของฉันเสมอ ฉันเริ่มกลายเป็นเธอ ฉันพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ ต้องได้ที่หนึ่ง ต้องหาเงินให้เยอะ ต้องเก่ง ต้องดี ต้องสวย และอีกหลายต้องที่เธอคาดหวังให้ฉันเป็น จนฉันเริ่มเหนื่อยและไม่อยากเป็นเธออีกต่อไป แต่เสียงของเธอยังดังในหัวของฉัน และยิ่งดังมากขึ้นในวัย ยี่สิบแปด ปี ช่วงที่ฉันตัดสินใจทำนิทรรศการเดี่ยวครั้งแรกของตัวเอง เธอกลับมานั่งข้างๆฉันอีกครั้ง คอยเตือน คอยบอก คอยกดดัน ให้ทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ แล้ววันนี้เธอทำให้ฉันได้เข้าใจว่า ฉันจะไม่เป็นคุณ Perfect และคุณ Perfect ไม่ใช่ฉัน แต่ฉันจะเป็นเพื่อนสนิทกับเธอ และวันใดที่เธอเดินมาหาด้วยความห่วงใย ฉันจะยิ้มให้และบอกกับเธอว่า ขอบคุณนะ และให้เธอนั่งข้างๆ ไม่จำเป็นต้องเอ่ยคำพูดใด แค่ยอมรับตัวตนที่แท้จริงของฉัน ฉันต้องการเพียงแค่เป็นตัวฉันเองก็พอ และนี่คือส่วนหนึ่งของนิทรรศการ The Missing Piece กระเทาะเปลือกการไขว่คว้าหาความสมบูรณ์แบบของผู้คนร่วมสมัยผ่านงานศิลปะหลากหลายรูปแบบ อาทิภาพวาด งานประติมากรรม และเฟอร์นิเจอร์ ที่แฝงด้วยสัญลักษณ์อันเรียบง่าย ทว่าชวนให้ขบคิด Peachful เชิญชวนให้ผู้ชมออกเดินทางค้นหาความหมายที่แท้จริงของชีวิตที่อาจหล่นหายไป เพราะบางครั้งสิ่งที่มีค่าที่สุดอาจไม่ใช่สิ่งที่เราไขว่คว้าตามหา หากแต่อยู่ในสิ่งที่เราสัมผัสได้จากหัวใจ งานนี้เข้าชมฟรีค่ะ จัดที่ River City Bangkok สถานที่ RCB Galleria สี่ ชั้น สอง งานเริ่มแล้วนะคะ จนถึงวันที่ สาม สิงหาคมค่ะ ถ้าใครสนใจงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ